Yeah, that's where I went when I was here last. So it's a lot closer. But it is still only a How can I help? Are you after trying to book something, or do you want to go independently?
15-minute walk. These are our plates, go. Sorry? These are our plates. Oh. Oh, I was going to say, one trainers would be better, no? Oh dear. Can't you see the some doctor or something or?
They're all right at the moment because they're swollen up.
Oh, yeah. What you do there?
เหมือนรถไอ้นั่นบ้านเราเลย รถสิบล้อบ้านเราเลยสมัยก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของหมู่เกาะคาริบเบียนนะคะเด้อ ตอนนี้ก็มื้อนี้เป็นมื้อที่3ค่ะ มาเที่ยวคาริบเบียนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ได้ออกจากเรือแล้วค่ะ สิพาทุกคนเที่ยวบนเกาะคาริบเบียนเนาะ มีเรือสองลำจอดอยู่ค่ะ ลำหนึ่งเป็นเรือของพ่อป๊อปปุ๋ย ที่เป็นธงชาติอังกฤษ Italian one, this one. เรือลำนี้เป็นของอิตาลีซั่นของประเทศอิตาลีนะคะ สองลำ Big shoe.
Yeah, go on, take a picture. Oh, there you go, Abby, my new shoes.
You got to your dad say, yeah, I got some new Crocs. Yeah.
แดดร้อนมาก
Lovers.
แดดร้อน แต่ลมเย็นค่ะ
Online.
แดดแดดแต่ว่าลมเย็นดีดี
Always. Always. It'll be twice a day. Really?
เดินค่ะจากเรือมากับ15 นาทีเดินเข้าไปในเท้า5 นาที จะไปกดตังค่ะ
Well, I can. Say hello to him for me. Give him a shake. Sure, mate.
ตึกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเป็นหลากสีเนาะค่ะ สไตล์ของเกาะคาริบเบียนเนาะ ตึกก็จะทาเป็นหลากสี สีส้ม สีเขียว สีแดง สไตล์คาริบเบียนค่ะ โอ้บรรยากาศสวยมาก บรรยากาศสวยมากค่ะ ลุงบ๊อบเจอเพื่อนละ What you want to
Picture me
เออ
With me girlfriend. Done?
ลุงบ๊อบ girlfriend yeah <laughs> มีน้ำพุด้วยค่ะ ตรงกลาง
In total, we have 14 forts. All these forts were used to protect the island by other conflict. Over here you can see one fort.
Over the bridge, mate.
ร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้ ขายพวกขายของฝากอะไรค่ะที่บ้านเขาเนาะ กำลังจะเดิน เดินไปในเมืองค่ะ แดด แดดร้อน แดดมาก แต่ว่าลมเย็นดีค่ะบ่คือบ้านเราเนาะบ้านเรา แดด แดดเหนียว ลมเหนียว ของทะเล สีน้ำทะเลค่ะ น้ำสะอาดสะอาด ขนาดอยู่ในเมืองเด้นี่ น้ำจะสะอาดมาก น้ำสีใส สีสะอาดมากค่ะ